บทที่สิบหก คนไม่รู้ตัว พ่อเฒ่าเผ่ามูซีมีอาการผนังหัวใจรั่วอย่างที่คิด ส่วนอาการเลือดตกในช่องท้องเป็นไปแบบค่อยๆซึมไม่ฉับพลัน ถ้าหากรูรั่วมีขนาดใหญ่กว่านี้ แค่การเย็บสมานกันอาจไม่พอ และเลือดอาจจะตกหนักภายในต้องใช้เวลาผ่าตัดนานขึ้น โรงพยาบาลท้องถิ่นอย่างนี้ยังขาดอุปกรณ์เทคโนโลยีสมัยใหม่ ภูบดีจึงไม่สามารถรักษาพ่อเฒ่าด้วยวิธีใส่สายสวนโดยไม่ผ่าตัดแบบที่เขาชำนาญได้ หมอหนุ่มต้องผ่าเย็บรอยรั่วผนังหัวใจแทน โชคยังดีที่รูรั่วมีขนาดเล็ก ทำให้ขั้นตอนการผ่าตัดไม่ยุ่งยากจนเป็นอันตรายแก่ชีวิต แต่กว่าจะได้ออกจากห้องผ่าตัด ก็เกือบตีสองของเช้าวันใหม่ เพราะต้องให้ทางโรงพยาบาลติดต่อขอคำรับรองเสียก่อน ว่าเขาเป็นศัลยแพทย์หัวใจ จากโรงพยาบาลปรินซ์ชาร์ลของออสเตรเลียจริงๆ ทันทีที่ประตูห้องผ่าตัดเปิดออก ธารวารีกับลูกชายหัวหน้าเผ่าก็ลุกขึ้นพร้อมกัน พ่อข้าเป็นยังไงบ้าง เขาปลอดภัยแล้ว แต่ต้องรอให้ฟื้นก่อน ตอนนี้คงต้องงดเยี่ยม แล้วแน่ใจนะว่าปลอดภัยจริง ลูกชายพ่อเฒ่ายังหวั่นวิตก ภูบดีถอดผ้าปิดปากออก เหงื่อผุดพราวตามไรผม จนธารวารีมองด้วยความเป็นห่วง กระนั้นก็ได้แต่ยืนฟังเขาสั่งความ เป็นการเป็นงานต่างจากที่เคยเห็นอยู่ห่างๆ หล่อนไม่คิดเลยว่าผู้ชายปากร้าย แถมท่าทางไม่ได้เรื่องได้ราว จะเป็นถึงแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคหัวใจ ทั้งที่ยังอายุน้อย หล่อนมองเขาผิดไปมาก รู้แบบนี้แล้วถึงกับทำตัวไม่ถูก ลูกชายพ่อเฒ่าจับสองมือชายหนุ่ม จนภูบดีรีบชักมือกลับ ไม่ต้องห่วง เขาจะดีขึ้นในเร็ววัน ขอบคุณ ขอบคุณหมอมากๆ ไม่เป็นไรครับ ให้เขาพักฟื้นก่อน ใน ไอ ซี ยู สักระยะจนกว่าจะดีขึ้น ส่วนรายละเอียดการดูแลและข้อห้ามบางอย่าง ค่อยคุยกับโรงพยาบาลก็แล้วกัน ผมคงต้องไปแล้ว แล้วตกลงพวกเจ้าจะไปที่ไหน ข้าจะได้ให้คนของเราไปส่ง ไม่ต้องหรอก ภูบดีรีบปฏิเสธ ผมแค่ทำตามหน้าที่ไม่ได้หวัง ภูบดียังพูดไม่ทันจบประโยค ก็โดนกระทุ้งสีข้างเข้าเต็มแรง ธารวารีดันชายหนุ่มไปด้านหลัง แล้วตอบลูกชายพ่อเฒ่ามูซีแทน เรากำลังจะไปบาฮิดากันค่ะ แต่มีรถเช่าที่ต้องเอาไปคืนที่ฮาราอีก ก็เลยยุ่งยากนิดหน่อย คุณ คิดสักหน่อยก็ได้ ภูบดีแย้ง ดึงแขนหล่อนรั้งเข้าหาตัว เงียบเถอะน่า ธารวารีหันมาทำตาดุใส่ เอาเป็นว่าที่คุณเคยบอกว่าจะช่วยเหลือเรา ตกลง ขอบคุณมากนะคะ ธารวารีพูดแทนคนที่ตั้งท่าจะปฏิเสธ ไม่ยอมรับความช่วยเหลือ ภูบดีเหลือบตามองหญิงสาว ท่าทางอึดอัดระแวงระวัง ดูเหมือนลูกชายพ่อเฒ่ามูซีจะรู้ตัวจึงรีบแนะนำตัว ข้าชื่อมูลา ยินดีที่รู้จักคุณหมอกับภรรยา ทั้งสองคนเป็นผู้มีพระคุณของพวกเรา ภรรยาเหรอ ภูบดีทวนคำ ไม่ใช่นะคะ เราไม่ใช่ ธานวารีรีบปฏิเสธ ไม่ต้องเกรงใจ ข้ารับปากแล้วว่าจะช่วยทุกอย่าง ถ้าเจ้าทำให้พ่อข้าหาย มูลารีบยืนยันสิ่งที่ตนพูดซ้ำอีก ภูบดีฟังเฉยๆไม่เอ่ยขัดหรือแก้ความเข้าใจผิด แต่อย่างใด เสียงหัวเราะเบาๆของเขาสะดุดหูธานวารีอย่างจัง คือฉันกับเขาเราไม่ใช่จริงๆ ยังไม่ทันพูดจบ ภูบดีก็เข้ายืนประชิด แกล้งโอบไหล่โน้มหน้าลงมา กระซิบข้างหูหล่อนท่าทางสนิทสนม รีบปฏิเสธเชียวนะ กับอีแค่ถูกเข้าใจว่าเป็นภรรยาผม คงเสียเกียรติมากเลยสิ ก็มันไม่จริงนี่ จะให้รับสมอ้างว่าเราเป็นอะไรกันได้ไง หล่อนหน้าแดงซ่าน สะบัดตัวหวังให้หลุดจากการโอบ แต่ไม่พ้นมือที่เกาะไหล่แน่น นั่นสินะ ใครจะเหมือนที่รักของคุณล่ะ อุตส่าห์ลงทุนลงแรงมาตามหา จะเป็นลมเป็นแล้งไม่รู้กี่ตลบ แต่เมียก็โผล่มาเอาใจ เอ๊ะ นายนี่จงใจรวน ฉันไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้น ทานวารีค้อนเสียหน้านิดๆที่ถูกค่อนว่า งั้นต่อไปคุณต้องห้ามป่วย แล้วคนจะป่วยห้ามได้ที่ไหน หล่อนเถียงทันที แต่ก็ต้องหน้าแดงเมื่อได้ฟังคำสำทับจากชายหนุ่ม ก็ดี ถ้าต่อไปป่วยอีกต้องโดนทำโทษนะคุณภรรยา ดวงตาภูบดีเป็นประกายระยิบฉายแววขบขัน ขณะที่ทำปากจู๋ยักคิ้วให้หญิงสาว ก่อนจะเดินไปยังอีกห้องหนึ่งเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้า ทำให้ทานวารีหน้ามุ่ยขัดใจ ได้แต่มองตามไปเพราะทำอย่างอะไรอย่างอื่นไม่ได้ โธ่ในพีคนจรในหมอบ้า ทำไมชอบมาปั่นป่วนให้หล่อนใจเต้นไม่เป็นส่ำอยู่เรื่อย มูลาลุกขึ้นมองกระจกหน้าประตูห้อง เป็นครั้งแรกที่ทานวารีได้สังเกต ลักษณะการแต่งกายของชนเผ่า อย่างใกล้ชิดขนาดนี้ หล่อนไม่พลาดที่จะจดจำรายละเอียด และจดมันไว้ในสมุดบันทึกเล่มเล็ก สนใจข้าหรือ เห็นมองตั้งนานละ มูลายิ้มฟันขาว ท่าทางน่าเกรงขามหายไป เหลือไว้เพียงรอยยิ้มเปี่ยมมิตรภาพ ที่ทานวารีเห็นแล้วใจชื้นขึ้นเป็นกอง ฉันสนใจการแต่งกายแบบชนเผ่าของคุณค่ะ หล่อนตอบยิ้มยิ้ม มูลาพยักหน้าก่อนจะยืดอกยืนตรง โชว์แผงอกที่เต็มไปด้วยมัดกล้าม ข้ายังโสด ยังไม่มีเมีย อ๋อเหรอคะ ทานวารีถึงกับพูดไม่ออก เมื่อเห็นท่าทีลูกชายพ่อเฒ่ามูซี นึกรู้ความในในคำพูด ร่างบอบบางกระเถิบตัวหนีทันที เมื่อมูลานั่งลงเคียงข้าง หล่อนรู้สึกสะบัดร้อนสะบัดหนาวอย่างไรพิกล อะไรจะมาฮอตมีหนุ่มสนใจอย่างน้อยตั้งสองคน เอาตอนย่างสามสิบแบบนี้ได้ ภูบดีออกจากห้องเปลี่ยนเสื้อผ้ามาพอดี หญิงสาวรีบลุกเดินแกมวิ่งเข้าไปหา หล่อนหน้าตาซีดเซียวจนภูบดีอดไม่ได้ที่จะยกหลังมือขึ้นแตะหน้าผากอีกตามเคย แต่คราวนี้ธารวารีสะบัดหน้าพลืดไม่ยอม ฉันบอกแล้วไงว่าไม่เป็นอะไรแล้วพูดไม่รู้เรื่องเลยนายนี่ อ้าว แล้วที่หน้าซีดนี่เพราะอะไรล่ะ ก็เพราะเขาไง หล่อนได้ทีบุ้ยใบ้ไปทางมูลาที่ยังคงนั่งอยู่ที่เดิม เขาพูดจาแปลกๆกับฉัน ภูบดีมองสายตาหญิงสาว ก่อนจะยิ้มมุมปากนึกขัน ธารวารีเคืองเมื่อคู่หูจะเดาใจหล่อนได้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ เขาทำไมล่ะ ก็เปล่า ฉันอยากไปตามพี่รุธต่อแล้ว นายคิดว่าเราจะไปกันกี่โมง หล่อนเปลี่ยนเรื่องเฉย ถ้าไม่ใช่เพราะรับข้อเสนอจากมูลา ผมว่าเราคงไปกันตั้งนานแล้ว ให้เขาช่วยก็ดีแล้วนี่นา มีคนพื้นที่ดีกว่าเรางมหาเองไม่ใช่เหรอ หล่อนหมายมั่น ยืนยันความคิดของตัวเอง ส่วนภูบดีถอนใจเมื่อได้ฟัง งั้นก็ตามใจคุณ แต่ที่แน่ๆ มูลาทำตาปลอยเชียว ผมชักจะสงสัยแล้วสิ ว่าเมื่อคืนที่ผมผ่าตัดอยู่มีอะไรเกิดขึ้น ระหว่างคุณกับหมอนั่นหรือเปล่า ธารวารีถึงกับทำหน้าไม่ถูก เมื่อมองไปเห็นมูลาส่งสายตา มีความหมายกลับมา หล่อนได้แต่กระทุ้งสีข้างชายหนุ่มไปทีอย่างขุ่นเคือง คิดอะไรบ้าๆ ฉันกับเขาไม่ได้คุ้นเคยอะไรกันเลย ดีจัง ไอเราก็นึกว่าคาดสายตาไม่กี่ชั่วโมง จะเปลี่ยนใจอยากเป็นสะใภ้เผ่ามูซีซะแล้วสิ ไม่ใช่อะไรหรอก ผมกลัวเสียดุลน่ะ เขาพูดประชด คนบ้า นายนี่มันคิดได้ ฉันยังไม่หายโกรธนายนะที่ไม่ยอมบอกว่าเป็นหมอ ก็คุณไม่เคยถามผม ก็ฉัน เอาน่า อย่าพูดมากเลย สองหนุ่มสาวจึงถกเถียงกันไปมา มูลามองตามซ้ายทีขวาที ฟังไม่ออกจึงเอ่ยขัด ข้าจะไปธุระที่เวลดิยา เป็นทางผ่านไปบาฮิดาพอดี ไปพร้อมกันเลยก็ได้ ส่วนรถเช่าจะให้คนของเราเอาไปส่งคืนให้ที่ฮารา พวกเจ้าไม่ต้องกังวลไป ภูบดีสนใจข้อเสนอนี้ทันที แต่ยังสองจิตสองใจ แล้วใครเฝ้าพ่อเฒ่าล่ะ พี่น้องเราหลายคน หมอไม่ต้องห่วงเรื่องนั้น หนุ่มชนเผ่าตอบหนักแน่น ธารวารียิ้มออก รีบตอบรับทันที ขอบคุณมากค่ะ ไม่อย่างนั้นเราต้องรอเครื่องตั้งสามวัน หรือไม่ก็ต้องขับรถเช่าไปกันเองแน่ๆเลย แต่เดี๋ยวนะ ผมขอคิดดูก่อน ภูบดีลังเลขึ้นมา หันจากมูลาไปสะกิดหญิงสาว ดูคุณอยากจะรับความช่วยเหลือจัง หล่อนค้อนขวับชี้แจงชายหนุ่มเสียงเบา กลัวมูลาจะได้ยิน วกมาเรื่องนี้อีกแล้วนะ ก็ไม่ดีหรือไง ดีกว่าไปเองไม่รู้ทิศทางฉันเหนื่อย ว่าแล้วหล่อนก็สะบัดหน้าพรืด หันไปยิ้มหวานให้ลูกชายพ่อเฒ่า เอาเป็นว่าพวกเราตกลงค่ะมูลา ภูบดีฟังแล้วก็ทำหน้าเบื่อ แต่ก็ไม่ขัดใจอะไรอีก ธารวารีตาโตเมื่อเห็นรถลูกชายพ่อเฒ่าเข้ามาจอดเทียบ รถบ้านลายพรางสีเขียวน้ำตาล ขนาดไม่ใหญ่มาก ตกแต่งด้านข้างด้วยสติกเกอร์รูปตัวหนังสือภาษาอัมฮาริก มีขาค้ำยันกันแดดพับเก็บได้ที่ประตูข้าง ส่วนบนยกสูงขึ้นมา หน้าตัวรถ มีหน้าต่างบานเล็กๆ ซึ่งพอมองเข้าไป แล้วเห็นที่นอนน่าสบายอยู่ข้างใน หลังคารถยกเปิดขึ้นได้ ไว้สำหรับส่องสัตว์โดยเฉพาะ จะว่าไปแล้วรูปทรงโดยรวมของรถคันนี้ ก็คล้ายรถตู้ แต่ก็ดูแตกต่าง ที่สำคัญสภาพใหม่มาก จนธารวารีอดลูบคลำไม่ได้ ว้าว นี่รถคุณเหรอคะ มันเจ๋งมากเลยนะ ใช่ นี่เป็นรถส่องสัตว์ มูลาตอบสีหน้าภาคภูมิใจ ข้านำเข้ามาจากเคนยา หญิงสาวเข้าไปเมียงมอง ท่าทางตื่นเต้น ภูบดีเดินตามไม่คลาดสายตา ผมไม่นึกว่าเผ่าพื้นเมืองจะมีรถแบบนี้ใช้ด้วย ภูบดีละสายตามาถาม ขอโทษที่ผมละลาบละล้วง ไม่เป็นไร ลูกชายท่านทูตเคนยาเป็นเพื่อนกับข้าตอนเรียนมหาวิทยาลัยแอฟริกา ก็เลยได้รถตู้จดประกอบคันนี้มาสำหรับใช้ท่องป่าซาฟารีโดยเฉพาะ คงจะแพงมากทีเดียว ข้าเคยเป็นนักกีฬา เงินแค่นี้ข้าหาได้ไม่ยาก สวยมากเลยค่ะ ตั้งแต่มาถึงที่นี่ฉันยังไม่เคยเห็นรถแปลกๆเลย เห็นแต่แท็กซี่กับบูดองกี้ ธารวารีลูบคลำรถใหม่ วันนี้หล่อนจะได้นั่งรถดีๆ หลังจากสมบุกสมบันอยู่ในรถแอร์กี่มาเกือบสามวันเต็ม จนจะเป็นลมแล้วเป็นลมอีก นอกจากจะกลับไปร่วมกับทัวร์ของกวินแล้ว คงไม่มีทางสะดวกสบายแบบนี้ได้อีก มูลามองรถบ้านของตน ที่แน่นอนว่าไม่มีใครในเอธิโอเปียจะมีเหมือน สองหนุ่มสาวทึ่งที่ได้รู้ข้อมูลเพิ่มเติม ว่าลูกชายพ่อเฒ่าไม่ใช่ชาวเผ่าธรรมดา แต่จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยชั้นนำ แถมยังเป็นนักกีฬาที่ทำรายได้ต่อปีมากพอ ซื้อโรงแรมราคากลางในแอดดิสอาบาบาได้สบายๆอีกด้วย ภูบดียังไม่หายสงสัย อดไม่ได้ที่จะถาม แล้วทำไมถึงกลับมาอยู่ที่นี่ไม่ทำงานตามที่เรียนมาล่ะ เราไม่มีทางเลือกมากนักหรอก พ่อเหลือข้าเป็นลูกชายคนเดียว ข้าก็ต้องกลับมาสารงานต่อ แต่งงานสืบลูกสืบหลานเป็นผู้นำเผ่าคนต่อไป โมลาอธิบายด้วยน้ำเสียงราบเรียบ น่าเสียดายนะคะ เรียนจบมาแต่ไม่ได้ใช้ ได้ใช้ ข้าเอาความรู้มาประยุกต์ใช้กับการเกษตรของเรา มันเป็นทางที่พระเจ้ากำหนดมาแล้วให้ข้าเป็น งั้นก็ดีค่ะ ฉันเอาใจช่วย หล่อนเสริมหลังจากฟังจบ โมลายักไหล่เห็นเป็นเรื่องปกติมาก ก่อนจะตกลงเรื่องการเดินทางกัน เขาจะให้คนขับนำสองหนุ่มสาวไปส่งถึงบาฮิดา แต่ระหว่างทางเขาจะลงทำธุระที่เวดิยาก่อน แล้วค่อยให้คนขับกลับมารับอีกที กว่าจะออกจากดิเลดาวาก็เกือบตีสี่ สองหนุ่มสาวนั่งกันคนละมุม ภายในรถบ้านแต่หันหน้าหากัน ภูบดีนั่งเอนหลับคอพับคออ่อนพิงประตู ส่วนธารวารีนั่งมองกล้องที่ถ่ายไว้ตลอดทางอยู่ฝั่งตรงข้าม บางครั้งก็ยกกล้องขึ้นถ่ายคนหลับโดยไม่รู้ตัว มูลานั่งเบาะหมุนได้ข้างคนขับ เมื่อเห็นหญิงสาววางกล้องและหาวอด จึงลุกเดินมานั่งข้าง ธารวารีถึงกับสะดุ้งเมื่อหนุ่มผิวเข้มชวนคุย ไม่พักผ่อนสักหน่อยเหรอ เห็นง่วนอยู่กับกล้องนานแล้ว ฉันไม่ง่วงค่ะ แต่คนนั้นสิคะ หลับปุ๋ยไปแล้ว เมื่อคืนหมอไม่ได้นอนทั้งคืน คงเหนื่อยมาก ปล่อยให้เขานอนไปเถอะ สักเที่ยงค่อยปลุกมากินข้าว ข้าเตรียมมาแล้วอยู่ในตู้เย็น เอาเข้าไมโครเวฟครู่เดียวก็กินได้ คุณนี่ทันสมัยมากเลยนะ หล่อนขมวดคิ้วแล้วถามอ้อมแอม ขอโทษนะคะ คือฉันอยากรู้ว่าเผ่าคุณกินอะไรเป็นอาหารหลัก แบบว่าเอนเจลา หรือว่าข้าว หรือว่าฉันเคยได้ยินมาว่าบางเผ่ากินเลือดสดๆ คงไม่ใช่เผ่าคุณใช่ไหม หล่อนพูดไม่ทันจบ มูลาอ้าปากเห็นฟันขาวหัวเราะเสียงดัง จนหล่อนงง เจ้าจะอยากรู้ไปทำไม ฉันสนใจจะทำนิทรรศการภาพถ่ายเกี่ยวกับประเทศของคุณค่ะ หล่อนตอบพลางยิ้มแหย่ นึกหวั่นว่ามูลาอาจจะไม่ชอบใจ คือนอกจากถ่ายภาพแล้วฉันยังเขียนสารคดีท่องเที่ยวลงในนิตยสารด้วยค่ะ อ๋อ ข้าเข้าใจแล้ว จะสัมภาษณ์ว่างั้น ก็ไม่เชิงค่ะ หล่อนหัวเราะแก้เก้อ แต่ก็คล้ายๆกันแบบนั้น อาหารหลักที่เผ่าของเรากินจนชั่วลูกชั่วหลาน มีไม่กี่อย่างเท่านั้นเอง หล่อนตั้งใจฟังแถมหยิบสมุดจดกับปากกาในกระเป๋ามาเตรียมพร้อม จะถ่ายรูปก็ได้นะ ขอแค่ข้าดูดีนิดนึงก็พอ ทานวารีฟังแล้วค่อยคลายอาการเกร็ง ยิ้มหวานให้มูลา คุณนี่มีอารมณ์ขันเหมือนกันนะคะ ฉันจะเขียนให้สุดฝีมือเลย ทั้งสองพูดคุยกันอย่างคนอัธยาศัยดีต่อกัน รถแล่นผ่านทิวเขาลดหลั่นต่างระดับ ทอดไกลสุดลูกหูลูกตา มูลามองออกไปนอกหน้าต่างท่าทางครุ่นคิด เรื่องราวหลากหลายถูกถ่ายทอดออกมาจากความทรงจำ ทานวารีทั้งทึ่งและคิดไม่ถึงเมื่อได้ฟัง เรื่องราวของเผ่าข้าก็มีแค่นี้แหละ มูลาละสายตาจากหน้าต่าง หันมาสบตาหญิงสาว แสดงว่าผู้หญิงเผ่าคุณจะสวยได้ต้องฝังจานใบใหญ่ไว้ที่ปากสินะคะ นี่คือสิ่งที่ข้าคิดไม่เหมือนบรรพบุรุษ มูลาสีหน้าสลดลงเล็กน้อยก่อนตอบ ข้าไม่อยากให้ใครมองเราเป็นตัวประหลาด คุณถึงเลือกที่จะเรียนหนังสือ ทานวารีพยักหน้า จดทุกคำที่มูลาบอกโดยไม่เงยหน้ามอง ฉันนึกแล้วว่าต้องไม่เหมือนคนเมือง ไม่เหมือนทั้งความเป็นอยู่และการดำรงชีวิต มูลาจ้องช่างภาพสาว เผ่าเรากินนมเนื้อและเลือดจากสัตว์ที่เราเลี้ยงเท่านั้น เราไม่กินพืช ไม่นิยมล่าสัตว์ ฮะ กินเลือดเหรอคะ ตกลงเผ่าคุณจริงสินะที่ฉันถาม ทานวารีชะงักแล้วทำใจแข็งถามต่อ คุณอำฉันหรือเปล่า ฟังแล้วไม่กลัวข้าเหรอ มูลาหัวเราะลั่นเมื่อหล่อนส่ายหน้ารัว อันที่จริงก็ทำใจดีสู้เสือมากกว่า เพราะไม่รู้ว่ามูลาไว้ใจได้แค่ไหน จนเมื่อเห็นรอยยิ้มจริงใจของหนุ่มผิวเข้ม หล่อนก็พอจะเบาใจลง คุณมีอารมณ์ขันดีนะมูลา ถ้าจะลดความขึงขังลงอีกนิดจะน่ารักมาก อย่าพูดแบบนี้กับใครที่นี่ มูลาเตือน และต่อให้เมื่อเห็นหล่อนทำหน้าเลิกลัก เขาจะคิดว่าคุณให้ท่า เปล่านะคะ ฉันแค่คิดว่าคุณดูล้ำกว่าใคร คุณเหนือความคาดหมายของฉัน ไม่คิดมาก่อนว่าชนเผ่าที่นี่จะมีคนไฮเทคโนโลยีแบบคุณ ไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะมีรถยนต์ใช้ ขอโทษนะคะ ฉันดูสารคดีเห็นชนเผ่าแบบคุณ อยู่รวมกันเป็นกลุ่ม แล้วใช้วัวหรือลาเป็นพาหนะ หรือไม่ก็เดินมากกว่า ธานวารีพูดจบก็รู้สึกว่าพูดมากไปจึงเริ่มน่าเสีย ไม่เป็นไร มันคือความจริงของประเทศเรา ฉันไม่ได้จะดูถูกคุณนะคะ แต่ว่าความเข้าใจของคนทั่วไปมักจะคิดว่า ที่นี่ยากจน คนอดอยากหิวโซ มูลาต่อให้ ธานวารีได้แต่ยิ้มแหย่ เพราะสิ่งที่เขาพูดตรงกับที่หล่อนคิดทุกอย่าง ในสายตาคนนอก ที่มูลาพูดไปยังน้อยไปด้วยซ้ำ เพราะจากข้อมูลที่ค้นหาในอินเทอร์เน็ต เอธิโอเปียเต็มไปด้วยปัญหามากมาย ภาพพื้นดินแตกระแหง ภูเขาไฟดานลอทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศที่ไม่เคยดับ เต็มไปด้วยลาวาร้อนระอุ ส่งผลให้เกิดความอดอยากทุกหย่อมหญ้า มีการอพยพหนีความแห้งแล้งจากชายแดนทางตะวันออกติดโซมาเลียขึ้นเหนือ ผู้คนต้องแย่งอาหารและน้ำ จากภาพข่าวหล่อนเห็นเด็กเล็กผอมแห้ง จนหนังหุ้มกระดูก แต่พุงโรจนน่าแปลกใจ ความอดอยากทำให้คนจำนวนมากตายเป็นเบื่อ กลายเป็นซากศพให้พวกแร้งมาคอยแย่งกันกิน ในสายตาคนนอกมองว่าแบบนั้นค่ะ ในที่สุดธานวารีก็เพียงเอ่ยถึงที่มูลาพูดนำมาก่อน แล้วในสายตาคุณล่ะ มองประเทศของผมยังไง ชอบที่นี่บ้างไหม ฉันชอบมากค่ะ ไม่งั้นคงไม่คิดจะมา แล้วสนใจจะอยู่ที่นี่ไหม เออ คือฉัน ธานวารีถึงกับอ้ำอึ้งตอบไม่ถูก มูลามองตาหล่อน ท่าทางอยากได้คำตอบมาก แต่ภูบดีกระเด้งตัวลุกขึ้นบิดขี้เกียจขัดจังหวะเสียก่อน พวกคุณคุยอะไรกันอยู่ไม่เห็นปลุกผมเลย ฉันเห็นนายหลับ ธานวารีรู้สึกหายใจโล่งขึ้นมา เมื่อหนุ่มเซอร์ตื่นมาตอนได้จังหวะพอดี มูลายักไหล่แล้วย้ายไปนั่งที่เดิมทำไม่รู้ไม่ชี้ ภูบดีได้โอกาสมานั่งข้างหล่อนแล้วกระซิบ เสน่ห์แรงจริงนะแม่คุณ บ้าสิ ฉันแค่ชวนเขาคุยเฉยๆ ทำไมคุยไปคุยมาแล้วเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้ หล่อนหยุดคำพูดอยู่แค่นั้น นึกกระดากปาก แต่หากความจริงไม่ใช่อย่างที่คิด ภูบดีหัวเราะในลำคอก่อนต่อให้ เขาจีบคุณงั้นสิ แหมทำตื่นเต้นไปได้ ก็ว่าไม่ได้นะ คนมีเสน่ห์ หล่อนว่าเสียงแข็ง ก่อนจะหยิบกล้องขึ้นมาส่องหามุมดีๆ ภูบดีได้แต่หัวเราะชอบใจ หันไปสนใจวิวทุ่งหญ้าสีทองสองข้างทางแทน มีรีรับกุญแจรถคืนจากคนเผ่ามูซี ด้วยสีหน้างุนงง หล่อนปลายตามองรถขับเคลื่อนสี่ล้อ แล้วถามชายหนุ่มนุ่งน้อยห่มน้อย ทรงผมครึ่งหัวมันมาเมื่อมด้วยความสงสัย ไปไงมาไงถึงเอามาคืนได้ หนุ่มน้อยผิวเข้มค้อมตัวเล็กน้อยก่อนตอบ คุณหมอที่รักษาพ่อเฒ่าฝากให้ข้าเอามาคืนให้ ถึงมืออาชะเขาอยู่หรือไม่ เขาไม่อยู่แต่ฝากฉันได้ หล่อนตอบแต่ยังไม่คลายสงสัย นี่รถของฉัน อาชะเป็นคนขับรถประจำตัวของฉันเอง งั้นรถก็ถึงมือเจ้าของแล้วเป็นอันหมดหน้าที่ หนุ่มน้อยชาวเผ่าค้อมหัวแล้วหันหลังกลับ แต่มีรีเรียกไว้ แล้วการรักษาเป็นยังไงบ้าง ฉันเห็นในข่าวว่าเผ่ามูซีปิดล้อมโรงพยาบาล กดดันให้หมอรักษาพ่อเฒ่าเขาดีขึ้นไหม สำเร็จด้วยดี หมอคนไทยเก่งมาก ผ่าตัดพ่อเฒ่าของเราเรียบร้อย ตอนนี้มูลาพาไปส่งที่บาฮีดา แต่คงแวะค้างที่เวลดียาสักคืนก่อน หมอคนไทยที่มากับผู้หญิงไทยอีกคนใช่ไหม มีรีน้ำเสียงตื่นเต้นทันทีที่ได้ฟัง ใช่ใช่ หมอกับภรรยาเป็นผู้มีพระคุณของพวกเรา ภรรยาเหรอ อย่าบอกนะว่า หล่อนถามสีหน้าตกใจมาก ยังพูดไม่จบหนุ่มน้อยก็พูดแทรก ก็ที่มากับหมอไง ขาวสูงผมสั้นๆ เหมาะสมกันมาก มีรีหัวเราะเบาๆ ไม่เชื่อสิ่งที่ได้ยิน แต่ไม่ใช่เวลาที่จะใส่ใจ หล่อนสนเรื่องที่ภูบดีเก่งจริงสมราคาดังที่ใครบางคนการันตีมากกว่า พ่อของหล่อนมีหวังจะรอดจากโรคหัวใจแล้ว คิดแล้วสาวตาคมก็พยักหน้า ส่งค่าเสียเวลาให้หนุ่มน้อยรับไป ก่อนตัวเองจะเดินเข้าบ้าน แล้วยกหูโทรศัพท์จะโทรออก เมื่อปลายสายรับหล่อนก็พูดกอกไปทันที อาชะช่วยอะไรฉันหน่อยสิ ไปตามหาสองคนนั้นที ตอนนี้ไปกับลูกชายพ่อเฒ่ามูซี เห็นว่าจะไปเวลดียาก่อน นายคงรู้ว่าจะตามได้ที่ไหน นายหญิงจะให้ไปตามตัวมันมาเหรอ อาชะส่งเสียงมาตามสาย เกรงว่าพวกมันจะไม่เชื่อ หล่อนจึงถอนหายใจยาวก่อนจะพูดต่อ ก็ทำยังไงก็ได้ให้ได้ตัวหมอกลับมาที่โรงพยาบาลไง ฉันจะพาพ่อไปรอที่นั่น ส่วนผู้หญิง หล่อนนิ่งไปครู่ใหญ่ก่อนจะพูดเสียงเบา ราวกับกลัวใครจะได้ยิน ก็ปล่อยให้ไปกับมูลาก็แล้วกัน หมอคงไม่ยอมมากับเราหรอกถ้าไม่มีผู้หญิงมาด้วย หมอห่วงใยผู้หญิงจะตาย ก็ทำอะไรสักอย่างสิ มีรีขึ้นเสียงน่าเครียด ฉันรู้ว่าพวกนายทำได้เพื่อฉัน ยังไม่ทันขาดคำโทรศัพท์ก็ถูกกระชากไปจากมือ มิรีหันขวับไปจ้องแววตาขุ่นเคือง พยายามยื้อแย่งโทรศัพท์กลับมาแต่ไม่สำเร็จ เพราะสู้แรงไม่ได้ หล่อนกระชากแขนแต่คนตัวสูงกว่ายื้อไว้ไม่ให้เข้าถึงโทรศัพท์ในมือ เสียงอาชาดำมาตามสาย น้ำเสียงร้อนรน มีรีก็ร้อนใจอยากได้โทรศัพท์คืนจนต้องตะคอกเสียงดัง เอาคืนมานะ ฉันยังพูดไม่จบ ชายหนุ่มแนบหูฟังเสียงตามสาย แล้วสั่งความแทนหล่อนหน้าตาเฉย ห้ามไปนะ ถ้านายไปได้เห็นดีกันแน่อาชะ นาย นาย ปลายสายอุทานเสียงดัง มีรีแทบกรีดร้อง ฉันบอกให้เอาคืนมา ไม่คืน เขาหันมาตวาดหล่อนเสียงเข้มแล้วพูดสายต่อ ไม่ต้องไปตามเข้าใจไหมอาชะ ตอบฉันมาว่าเข้าใจไหม ค่ะ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วนาย อาชาตอบเสียงสั่น มีรีเสียงกัดเกรี้ยวหนักที่ถูกขัดใจ เอาคืนมานะ เอาฉันบอกให้เอาคืนมา มีรีเสียงดังขู่ ทุบตีแผงอกล่ำ แต่คนตัวสูงกว่ากดตัดสายไปก่อนแล้วยึดโทรศัพท์หล่อนไว้กับตัว พอใจหรือยัง ถ้าพอใจแล้วก็หยุดบ้าสักที จัดการพาพ่อคุณไปรักษาซะ อย่าทำตัวเป็นคนบ้านป่าเมืองเถื่อน คิดจะเอาตัวใครมาทำอะไรตามใจก็ได้แบบนี้ เขาตะโกนใส่หล่อนเสียงดัง มีรีน้ำตาคลอ ทั้งโกรธทั้งน้อยใจ สายตาหวาดระแวง ทุบชายหนุ่มอีกยกใหญ่ ทำไม ฉันจะทำไม่ได้ บอกมานะว่าทำไม ชายหนุ่มสูงใหญ่ก้าวเท้าเข้าหา กดไหล่หล่อนเข้ากับฝาผนัง พูดด้วยน้ำเสียงฉุนเฉียว อยากได้คำตอบจริงๆใช่ไหม แน่ใจนะว่ารับได้ หญิงสาวกัดริมฝีปากแน่น ดวงตาเด็ดเดี่ยวคลอน้ำตา อย่าพูดนะ ฉันไม่อยากฟัง รับไม่ได้สิ ถ้าอย่างนั้นก็อย่าทำอีก ผมจะไม่ยอมคุณแล้วนะ พอสักทีเถอะมิรี ก่อนที่ผมจะหมดความอดทน หมดความอดทนแล้วจะทำอะไรได้ หล่อนยิ้มเยาะรู้อยู่แก่ใจ ว่าคำพูดนี้ต้องทำให้เขาเจ็บปวด แต่หล่อนก็จะทำ จะพูดแม้จะไม่ทำให้ตัวเองรู้สึกดีสักกี่มากน้อย หล่อนต้องตอกย้ำให้เขารู้ว่าหล่อนคือคนสำคัญที่สุดในชีวิต ผมตัดสินใจแล้วสบายใจได้ ขอแค่คุณอยู่ในที่ที่ควรอยู่ อย่าให้ผมรู้ว่าคุณไปยุ่งกับคนอื่นก็พอ เขาคาดโทษหล่อนเสียงแข็ง แล้วหันหลังจะกลับออกไปนอกบ้าน ฉันจะยุ่ง คุณจะทำไม อยากไปก็ไปเลย ไปแล้วอย่าซมซานกลับมาหาฉันนะ ผมถามอีกรอบ คุณทำใจได้แน่นะมิรี เขาหันมามองสบดวงตาก้าวร้าว ตอบผมมาสิ ไม่ อย่าบังคับให้ฉันต้องร้าย หล่อนปฏิเสธเสียงแข็ง แล้วคิดเหรอว่าผมกลัว ชายหนุ่มเสยะยิ้ม มองหล่อนด้วยความสมเพชแล้วหันหลังจากไป มิรีมองตามน้ำตาคลอ ก้าวตามรวดเร็วแต่ไม่ทัน เมื่อเขาเดินหายลับไปในความมืด กลับมานะ คนบ้าคนใจร้าย หล่อนตะโกนไล่หลังระบายอารมณ์ด้วยการปิดประตูตามเสียงดังสนั่น แต่คนคนนั้นก็ไม่กลับมา เสกสรรวางหูโทรศัพท์ เมื่อครู่เขาเพิ่งคุยกับภูบดีที่กำลังเดินทางไปบาฮิดาเพื่อตามหาพี่ชาย ซึ่งเป็นเพื่อนรักของเขา รุจิภพหายตัวไปหลายเดือน ไม่ว่าจะได้เบาะแสมาเท่าไหร่ ก็คาดกันทุกที เขาทั้งร้อนใจและเป็นห่วงจนแทบทนไม่ไหว อยากไปเจอภูบดีทันที เผื่อว่าพี่น้องจะติดต่อกันได้ ผมมีธุระไปบาฮิดา รบกวนช่วยหาตั๋วเครื่องบินให้ด้วย ถ้าเป็นไปได้ขอไฟลต์พรุ่งนี้เช้าเลย เสกสรรยืนรออยู่หน้าเคาน์เตอร์สายการบินในประเทศ ระหว่างรอได้ยินเสียงนักข่าวรายงานเหตุการณ์หน้าโรงพยาบาล ในดิเรดาวาว่าคลี่คลายไปเรียบร้อย ทุกอย่างกลับเข้าสู่สภาวะปกติ มีภาพนิ่งของพ่อเฒ่าเผ่ามูซีกับมูลาเป็นภาพกรอบเล็ก แทรกอยู่ในภาพเคลื่อนไหว เขาถึงกับสะดุ้งเมื่อเห็น เมื่อวานเกิดอะไรขึ้นที่โรงพยาบาลเหรอคุณ เขาหันกลับมาถามพนักงานประจำเคาน์เตอร์สายการบินด้วยความสงสัย สาวสวยหน้าคมผิวเข้ม ทำหน้างง ก่อนจะมองตามเสกสรรที่ทำมือบุ้ยใบ้ให้ดู อ๋อ นั่นเป็นข่าวดังมากเลยค่ะ เรื่องคุณหมอชาวไทยผ่าตัดหัวใจให้หัวหน้าเผ่ามูซี นึกว่าจะเกิดเหตุร้ายซะแล้ว ดีที่สำเร็จผ่านไปได้ด้วยดี คุณหมอคนนั้นเหรอครับ เขาชี้มือไป ดวงตาวาวจ้องภาพสองหนุ่มสาวชาวเอเชีย เคลื่อนไหวอยู่ในจอ พวกเขายืนอยู่กับหนุ่มผิวเข้มแต่งกายชุดชนเผ่า ลักษณะเหมือนชาวเผ่าทางตอนใต้ของประเทศ แถบลุ่มน้ำโอโม ใช่ค่ะ ยังหนุ่มแต่เก่งมาก ไม่กลัวคำขู่ด้วยสิคะ ใครๆก็รู้ว่าเผ่านักสู้ป่าเถื่อนน่ากลัวมากแค่ไหน คนเมืองไม่มีใครอยากยุ่งหรอกค่ะ หล่อนทำท่าขยาด เสกสรรพยักหน้ารับ ก่อนจะจ่ายเงินและรับตั๋วมา แน่ละเขาย่อมรู้ดีกว่าใคร ว่าสองพี่น้องตระกูลพิพัฒนพงศ์เก่งกาจทั้งเรื่องเรียนและการงานขนาดไหน เรียกได้ว่าเดินตามรอยเท้าพ่อมาติดๆ ถึงไม่เป็นที่เปิดเผยมากนัก ว่าสองหนุ่มเป็นพี่น้องกัน และถูกแยกตั้งแต่เล็ก แต่เขาก็รู้ว่ารุจิภพเป็นห่วงน้องชายคนเดียวเพียงใด ตอนนี้คนพี่มาหายตัวไป ก็เป็นไปได้ที่คนน้องจะมาตามหา เพราะฉะนั้นเขาคงต้องรีบเดินทาง อย่างน้อยให้ไปถึงก่อนภูบดีสักหนึ่งวัน จะได้ติดตามข่าวจากชายหนุ่ม คุณเสกสรรคะ ชายหนุ่มหันขวับตามเสียง พนักงานหญิงยิ้มหวานจับใจก่อนจะยื่นเอกสารที่เขาลืมให้ คุณเป็นหมอด้วยเหรอคะ เสกสรรเลิกคิ้วสีหน้าประหลาดใจ แล้วรับพาสปอร์ตเก็บใส่กระเป๋า ครับ คุณรู้ได้ยังไง หล่อนชี้ไปที่พาสปอร์ตที่เขาเก็บใส่กระเป๋าเสื้อเมื่อครู่ แทนการตอบคำถาม แล้วเอ่ยน้ำเสียงอ่อนหวาน ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ เสกสรรยิ้มมุมปากเล็กน้อย ถ้าเป็นคนอื่นคงสนใจที่หล่อนทั้งสวยทั้งฉลาด แต่สำหรับเขาแล้วผู้หญิงคนไหนก็ไม่ต่างกัน เสกสรรเดินกลับเข้าไปด้านใน พลางเปิดดูพาสปอร์ตของตัวเองเพื่อตรวจสอบความเรียบร้อย จึงพบว่ามีนามบัตรสีสวยกระดาษหอมกรุ่น สอดอยู่ด้านใน ชายหนุ่มถึงกับบ่นพึมพำ ผู้หญิงสมัยนี้รุกผู้ชายกันขนาดนี้เชียว น่าเสียดาย เขาหัวเราะเบาๆด้วยความขบขัน แล้วขยำนามบัตรทิ้งลงถังขยะไป